10 พาวิเลียนน่าถ่ายรูปมีอะไรบ้าง ออมมัดมาให้ละ ไปดูกันซาอุดีอาระเบีย ไทยแลนด์ อาเซอร์ไบจาน USA โปรตุเกส ออสเตรีย คูเวต นูรูนูรู โปแลนด์ กันดั้ม และนี่นะคะก็คือ 10 พาวิเลียนที่ออมแบบว่ามัดมาให้ที่แบบถ่ายรูปสวยแน่นอน แต่ว่าความจริงอ่ะพาวิเลียนมีอีกเป็นร้อยเลยนะคะ เยอะมากๆ แต่ว่าถ้าใครไปถ่ายมาแล้วถูกใจชอบตรงกันหรือชอบอันไหนมากกว่ากันอะไรยังไง คอมเมนต์มาบอกด้วยนะจ๊ะ ไปค่ะ